พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถปีใหม่ไมล์น้อยอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้เลยกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด และไมล์แค่ หมื่น เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท ออกรถเดียวจบ รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime จัดมาให้เรียบร้อย ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากยางปี ยี่สิบสาม ได้มาเป็นดิสหน้าคู่ กระจกข้างได้เป็นแบบไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม ด้านในคุมโทนเป็นสีดำได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แอร์แบ็กสองใบ หน้าจอเป็นแบบ touch screen รองรับ Apple CarPlay Air Auto Gear Auto และคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับผมสามารถไปติดตามดูคลิปตัวเต็มกันได้เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับผม บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆ รถเกรด เอ น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องมีรถมานำเสนอหนึ่งคันกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสอง และไมล์แค่ หมื่น เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท บอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ได้เป็นรถบ้านมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime จัดมาให้เรียบร้อยเลย และคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม และเรายังมีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสาม ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะครับผมรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับนี่ครับผมเบ้าโช้คของเขาไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นเลยนะ น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมเลยนะผมเหมือนพี่ๆมาเดินดูรถที่สาขาเลยนะคันนี้ได้เป็นรถสีแดงนะผมได้มาเป็นรถปี ยี่สิบสอง นะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน หมื่นห้าพัน บาท ออกรถเดียวจบ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยเลย มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ด้านในของเขาคุมโทนเป็นสีดำได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบ หน้าจอเป็นแบบ touch screen รองรับ Apple CarPlay ระบบต่างๆ น้องบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะ คันนี้เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP นะผม หัวน็อตเสา A ของเขานะไม่มีการขับไปเยื่อแน่นอน น้องถ่ายดูสุดซอกทุกมุมเลยนะครับ และเรายังมีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากบริษัทชิคกับ Apple นะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า นะ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้า โมงถึง หก โมงเย็นนะครับผม หัวน็อตเสา B นะผมไม่มีการขับไปเยื่อแน่นอนน้องการันตีกล้ารับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ แผงประตูของเขาได้มาเป็นสีดำเงาๆนะ โลโก้ชัดเจนนะครับผม แผงประตูไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ และมือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับผม มีที่วางแก้วนงแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยเลยลำโพงฟังชัดแน่นอนนะครับ ด้านหลังของเขานะคุมโทนเป็นสีดำได้มาเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะ สามารถพับเบาะลงได้นะครับผมเป็น สี่สิบ หกสิบ นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะ มีที่วางแก้วนงแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้เรียบร้อยเลย ด้านหลังของเขานะนี่หัวน็อตเสาบีของเขาไม่มีการขยับเขยื้อนเหมือนกันนะ น้องถ่ายดูซุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะครับ แผงประตูไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ มือเปิดของเขาเป็นแบบโครเมียมนะครับผม คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ ออกคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ออกรถเดียวจบนะครับผม ไม่ต้องมีคนค้ำและคนกู้ร่วม ด้านหลังได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากยางปี ยี่สิบสาม ได้มาเป็นแบบดำนะ ด้านหน้าเป็นแบบ อ่า ดิสเบรกคู่นะครับผม โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะ ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ ครีบปลาฉลามติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยและด้านหลังเขามีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม กระจกพาร์ทเดิมทั้งคันแน่นอนน้องเช็คมาให้หมดแล้ว ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นแบบ แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาทั้งหมด สี่ จุดนะ กล้องถอยพร้อมนะครับผม มาพร้อมกับทะเบียน สองสองเก้าสอง นะ ทะเบียนสวยๆเลยนะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม โคมไฟเดิมๆจากโรงงานแน่นอน เส้นไล่ฝ้านะผมมีมาให้เห็นนะ และด้านหลังของเขานะบอกเลยว่าโคตรกว้างพี่ห้องเก็บสัมภาระเขาโคตรใหญ่ สามารถพับเบาะลงได้แบบนี้นะครับผม สามารถเก็บของได้เยอะแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ รางน้ำของเขานะสวยๆเลย เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ พี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ หัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอน น้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะ สนใจคันนี้อยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ ไม่มีวันหยุดนะครับ สนใจนะอยากเข้ามาชมรถตัวจริง สามารถทักหาน้องได้เลย หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างนะครับ เดี๋ยวน้องส่ง location เพิ่มเติมให้ครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมด สี่ จุดนะ กล้องถอยพร้อมบอกเลยความปลอดภัยคันนี้จัดเต็มแน่นอน มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากยางปี ยี่สิบสาม นะครับผม ล้อแม็กของเขาไม่มีการเบียดฟุตบอลฟุตบาทให้เห็นเลยนะ ด้านในของเขานะครับผมคุมโทนเป็นสีดำนะ แผงประตูไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับผม มือเปิดเขาเป็นแบบโครเมียมนะ นี่ หัวน็อตเสาบีสวยๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอน สามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะ บอกเลยรถทุกคันเราคัดเข้ามานะ คันนี้เนี่ยมันเป็นเบาะหนังนะครับผมบอกเบาะหนังตึงๆฟูๆเลย หัวหมอน สาม จุดนะครับผมนี่ด้านหลังบอกเลยโคตรกว้างพี่ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะแน่นอนนะครับผม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ออกรถได้จบนะครับ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะ แล้วก็โลโก้นะผมกระจกชัดเจนแน่นอนครับผมแท้ๆจากโรงงานแน่นอนครับผมแผงประตูเขาไม่มีรอย และออปชั่นนะครับผมฝั่งแผงประตูนะบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอน มีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะครับผมตัวเปิดปิดกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะ ลำโพงฟังชัดแน่นอนครับผมเสียงเพราะแน่นอน หัวน็อตเสา เอ ของเขาไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนน้องถ่ายดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะผม สนใจคันนี้อยากเข้ามาชมรถตัวจริงหรือว่าทดลองขับได้นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า เปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็น ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะครับผม สามารถทักหาหรือว่าโทรหาน้องได้เบอร์โทรด้านล่างเลย หัวน็อตเสาบีของเขาไม่มีการขับเขยื้อนนะ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะครับผมนี่ หัวน็อตแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบนะผมไม่มีละอองทรงละอองสีติดนะ และคันนี้ได้เบาะคนขับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสามารถปรับได้ สอง ระดับนะ บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยพี่กับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมให้มันเป็นเบาะหนังนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยสั่งการได้เสียงได้เลยนะครับผมแล้วก็ได้แอร์แบ็กมาสองใบนะปุ่ม push start มีมาให้เห็นนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ นี่นะผมเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลย สั่งการด้วยเสียงได้นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบแอนะล็อกผสมดิจิตอลนะครับผมไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะ ไมล์น้อยมากพี่กับรถปี ยี่สิบสองนะผมเปิดราคาหน้าจอเขาได้เป็นแบบ touch screen นะผมรองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ มีไฟผ่าหมากมาให้เรียบร้อยแล้วและคันนี้ได้แอร์มารอบคันนะครับผม ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ระบบเกียร์ต่างๆนะแอร์ออโต้นะผมหัวเกียร์ของเขาไม่มีการลอกล่อนเลยบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่กับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะ มีที่วางแก้วไม้ทั้งหมด สอง จุดนะครับผม ระบบออปชั่นต่างๆ บอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับผมได้มาเป็นเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับผมพี่ๆท่านใดกำลังมองหา Mazda สอง อยู่นะไม่ควรพลาดคันนี้เลยครับผมกับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยและไมล์แค่ หนึ่งหมื่น นะครับผมบอกเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ พี่ๆอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะผมเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และยังมีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านนะ สนใจคันนี้นะผมสามารถเข้ามาหาน้องตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า นะผม หรือว่าไม่สะดวกมานะ น้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับผม เราเปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับผมสนใจนะ สามารถเข้ามาทดลองขับกันได้นะครับผมเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ คันนี้บอกเลยกับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนะ กระจกข้างของเขาได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยเลยนะผม เหลี่ยมสันตัวคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมายางปี ยี่สิบสาม ได้มาเป็นดินหน้าคู่ ไฟด้านหน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime จัดมาให้เรียบร้อยเลย และกระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำนะครับผมมาพร้อมกับทะเบียน สองสองเก้าสอง นะ ทะเบียนอย่างสวยพี่ ได้ทะเบียนนี้ไปใช้เลยนะผม เครื่องยนต์นะเรารับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์สวยๆนะผมนี่ และฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะ หัวน็อตไม่มีการขับเยื่อนเลย รูระบายอากาศคมๆแบบนี้เลยนะผมเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะ คันนี้ได้มาเป็นสีแดงนะครับผมและราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี ยี่สิบสอง ไมล์แค่ หนึ่งหมื่น ไมล์โคตรน้อยพี่ดู ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะผม อันนี้คือฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผม เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะหัวน็อตของเขาไม่มีการขับไปเยี่ยแน่นอนเบ้าชงเบ้าโช้คนะนี่เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยน้องถ่ายดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยครับผมสนใจคันนี้เนี่ยเข้ามาชมรถจริงหรือว่าทดลองขับได้นะเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับผมเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะ ก่อนส่งมอบทุกครั้งเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีและเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะ หากแบตเตอรี่มันมีการเสื่อมสภาพนะผมน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย และของเหลวน้องเปลี่ยนให้ทั้งคันนะครับผมพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะไว้วางใจได้แน่นอน ไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผม ราคานี้นะผมก็ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะ สนใจคันนี้อยากเข้ามาเป็นเจ้าของนะ ผมสามารถติดต่อหาน้องได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับผม วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้พี่ช่วยกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ